ฉุนเฉียวสาระเร็ว
สวัสดีค่ะ ท่านวันนี้กลับมาพบกับฉุนเฉียว Channel กับช่วงสาระเร็ว แล้วก็กลับมาพบกันกับเกม Ni no Kuni อีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน trick เกี่ยวกับแม่ค้าพเนจร หลายๆคนก็คือแบบมาถึง อุ๊ย ของหมด เอ้ย ไปไม่ได้ channel เต็ม ทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีในการวาร์ปให้เร็ว วาร์ปให้ไว การที่เราจะกดจากใน map เนี่ย เอ้ย มันเป็นวิธีที่เราคิดว่ามันช้ามากเลย คือตอนนี้แม่ค้าหายไปแล้วนะ เนี่ย เห็นไหม แม่ค้าไปแล้ว ถ้าเรากดจากใน map เนี่ย เอ้ย แม่ค้าก็แบบกดปุ๊บ channel เต็ม กดปุ๊บ channel เต็ม อ่ะ เดี๋ยวรอแม่ค้ามาแล้ว เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกทีหนึ่ง วิธีที่เราจะทำเนี่ย คือเราจะมากดที่กระเป๋า นี่นะคะ แล้วก็หาสิ่งของที่แม่ค้าเนี่ย จะมีขาย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสมุด skill หรือพวกของพื้นเมืองของเนี่ย ไปไหนแล้วของพื้นเมือง ของพื้นเมือง หน้าไหนนะ เอาไม่มีหรอ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะ เป็นกาชาปองนี่ก็ได้ อ่ะ คือเป็นของที่แม่ค้ามีขายเนี่ย พอเรากดเข้ามาเราจะสามารถ เห็นไหม กดย้ายตามไปหาแม่ค้าได้เลย เนี่ย ซึ่งตอนนี้แม่ค้ายังไม่มา คือกดรอได้เลยอะ สมมุติแม่ค้าหายไปปุ๊บ จะประมาณ2นาทีแม่ค้ามา เรากดตรงนี้ แล้วก็ย้ายไปหาแม่ค้าได้เลย ของแม่ค้ามาแล้ว
มาแล้ว
นี่นะ ไม่ต้องไปกดแมป เราก็เลือกดูแม่ค้านะ ก็คือกดอาหารนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกแหล่งที่มา คลิกแม่ค้าพเนจร กดย้าย แล้วก็กด teleport ไปเลย แต่จะบอกว่าวิธีเนี้ย บางทีถ้าเรามาช้าเป็นแป๊บหนึ่งก็ยังกดไม่ทันอยู่ดีนะ เนี่ย เห็นไหม ลองกดดูว่ามันเต็มจริงๆ เห็นไหม ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เนื่องจาก channel เต็ม เราจะมาสอนอีกทริคหนึ่ง ก็คือทำเหมือนเดิมแหละ แต่สิ่งที่แตกต่างคือให้เราอะไปที่ channel 1ก่อน พอเรามาที่ channel 1 นี่นะ channel 1 โอเค อ่ะ เราก็เลือกของที่แม่ค้ามีขาย อ่ะ เราเอาเป็นสมุด skill นี่ละกัน กดแหล่งที่มา กดแม่ค้าพเนจร กดย้าย ตกลง ไปเลย เราจะไปวิ่งไปหาแม่ค้า ทั้งที่แนวเต็มใช่ไหม แต่เราก็ไปกันได้ ไม่จำเป็นจะต้องกดจากแผนที่
สองอย่าง
กำลังวิ่งไปวิ่งไป โอ้ยคนเต็มเลยโหคนมารอเฮ้ยติดเสา ไปไหน อ่ะโอเคก็เนี่ยเราก็จะมาทันแต่ว่าไม่มีของที่เราซื้อได้เลย ตามนั้นแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วย ผู้คน หลากหลาย ข้างๆตัว